สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเหมยนะคะ เราจะมาออกช่องเพียวพองนะคะ วันนี้เรามาเป็นนางเอกเพียวพองเนาะเพียวพองไม่สบาย ทุกคนก็ไม่ต้องถามหรอกว่าพี่พงไปไหนเพียวพองจับกล้องให้เรานะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นวันอะไรนะคะ วันลอยกระทงเนาะ เราจะมาทำลอยกระทงนะคะ จริงๆทางนี้ก็ไม่มีวันลอยกระทงหรอก เขาตามไทยอะเนาะไทยมีแล้วก็แบบตามไทย จริงๆวันพ่อวันแม่ก็ไม่มีนะคะทางนี้ แล้วก็ตามไทยตามโซเชียลอะไรพวกนี้เนาะถ้าด่านเปิดคนทางนี้บ่าวๆสาวๆทางนี้ใช่ไหมก็จะไปเที่ยวงานลอยกระทงวันพ่อวันแม่ทางไทยนะคะ
วันพ่อด้วยไม่มี ต้องแบบสถานการณ์ดีแบบนี้ก็เปิดด่านแบบนี้เราก็ข้ามไปแบบทางประเทศไทยแล้วก็ไปเที่ยววันลอยกระทงแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้เราไปไม่ได้เนาะเราก็ต้องแบบ มาลอยกระทงตามหมู่บ้านสายแม่น้ำเล็กๆนะคะ
ลอย ตามหมู่บ้าน แล้ว
แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศ คนในหมู่บ้านลอยกระทงกันด้วย
ไปดูกันเลยนะคะว่าเราทำลอยกระทงจะเละหรือจะดีนะคะ
เป็นหรือเปล่า ตามไปดูค่ะ
เราไม่มีต้นกล้วยเราก็เลยใช้นี่แทนนะคะทางนู้นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ เราก็เลยต้องใช้อันนี้แทน นี่ เราต้องเสียบ
มาดูกันเลย
นี่นะคะกำลังจะเสร็จแล้ว เรือตกแต่งดอกไม้
เฮ้ยพิเศษ
ใส่ดอกไม้นะคะ
นี่ ไม่สวย
สวยมาก นี่นะคะ เราจะทดลองดูนะคะ ถ้าจมนี่ก็คือ <laughs> ทำไหม
อู้
อุ้ย
เฮ้ยไม่จม
อุ้ย ไม่จม
อ่ะ
ขึ้นมา เสียวอ่ะอุตส่าห์
<laughs>
ได้นะคะ
นี่
สรุปคือได้นะคะ
แบบประหลาดมากเลยนะคะ
จะค่ำแล้วนะคะ เราต้องรีบแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขานะคะ ทุกคนก็ไม่เคยเห็นน้องเหมยแต่งหน้านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ เละหรือมันจะสวยนะคะ
ตามไปดูจ้ะ
ตามไปดูเลยค่ะ
ลงด้วยนี้นะจ๊ะ สีของมัดตังเหนือนั่นมีอะไรนะ
เป็นยังไงบ้างคะ เราแต่งหน้าแบบนี้นะคะ เราก็จะไปแต่งชุดแบบไทยๆนิดนึงเนาะ ให้มันเข้ากับวันนี้ลอยกระทงนะคะ เราไปแต่งชุดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ถึงเวลาที่จะไปลอยกระทงกันแล้วนะคะทุกคน
ปั่นตัวนิดนึง
นี่นะคะ
นี่นะคะ
ชุดของเรา
<laughs> อ๋อ รองเท้านี่ไม่เหมาะเลย
ไม่ต้องดูค่ะไม่ต้องดูรองเท้า
นี่นะคะชุด ประมาณนี้นะคะ
นี่
ชุดอันนี้ นี่ สวยไหม
เข้มไปไหน
โอเค ไปค่ะ นี่ลอยกระทงของเรานะคะทุกคน มา ไปเลย
ไปเลยนะคะ ดูของเราไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
จะแต่งตัวจัดเต็มประมาณนี้นะคะ ไป ดูข้างหลังเหมือนสาวนะคะ
หันมาอุ้ยตกใจ
เด็ก ตามน้องเหมยไปนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จะลอยกระทงแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนก็อยู่ตรงนู้นหมดแล้วนะคะ โอ้โห น้องเหมยจะแปลกกว่าทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำคลิปนะคะทุกคน โอเค ไปไป
เข้าไปคนตกใจแต่อุ้ย
ไปค่ะ ที่ต้มเหล้าทุกคน โอ้ไม่เห็นเลย ตามไปค่ะตามไป ตอนนี้ใส่แม็กนะคะรู้สึกว่ามันปิดเสียงนิดนึง <laughs> โอเคเขาอยู่ข้างล่างนี้เนาะ คือที่นี่อ่ะจะเป็นที่ที่แบบ เมื่อก่อนน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมแบบ เหล้าไหลหมดเลยนะคะที่เขาต้มเหล้า ไหลตามไปหมดเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเลยไปเลย ฮัลโหล รู้ตั้งหลังเนอะไหนโชว์หน่อย นี่สวยๆอันนี้ลอยกระทง ทำเองเลยใช่ไหมนี่
เนี่ยมีหน้าไหนนะ
อ๋อ นี่ทุกคน โอ้แต่ละสวยๆเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้เขาลอยบ้างแล้วเนาะตอนนี้เหลือนิดเดียวเอง นี่ของเราแบบดูอลังการ <laughs> อลังการเลยทีเดียว
อลังการ
นี่ ยังไง สวยไหมล่ะเธอ
สวยมากเลยค่ะ
โอ้มีดีค่ะมีดีค่ะ
ไก่ดี มาล่านะลูก
นี่นะคะนี่
โคกเดียวออก
<laughs> อุ้ยสวยสวยสวยจริงสวยจริง เมื่อกี้ไม่ได้มาดูเขาทำนะทุกคน โอ้ชอบกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกนะ นี่นะคะ นี่ นี่น้องๆหนูๆ เพื่อนเนาะ ทำไมเฮ้ยทำไมไม่แต่งหน้าเหมือนน้องเลย <laughs> ดูแปลกๆนิดนึง ดูสวยกว่าคนอื่นไง
สวยอยู่แล้ว ตุกปีน้ำน้ำ
ไหนเหมย โชว์หน่อย อันนั้นน่ะนี่สวยจริง
ทำไมของเรามันเป็นแบบนี้
ของเราจะแปลกๆนิดนึงนะคะ
อีสานมีก่อนเอาวันนี้
อะไรก็แปลกนะ
เหมือนอีสานเลย
เหมือนอะ
มดเขาหมดเสียงนานมันเนาะ
<laughs> นี่ผ้าถุงเหมือน
สาวอีสานอะมา
<laughs>
ป่าเอาลงป่า
หลงป่าโอ้ <laughs> ลงไปเลย นี่แม่น้ำ เสียดายหน่อยถ้าถึงอันนาอีสังก็ขูนั่นแค่นี้นะ น้องไว้
ไม่เบสินก็ได้
โอเค เจอเสียดายหน่อยเจ้า
ลงมาเลยลงมาเลย
ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย
ลงมาเลย
นี่นะคะจ้าอ้าวอันนั้นมันลงไก่ว่ะ <laughs> อ้าวลอยมาลอยว่ะ ก้าวก้าวอย่าวิ่งเลยแต่เหรอ ก้าวก้าวน้องไว้ ตัวนี้ตัวนี้ นี่นะคะไปแล้วของเราไปนู่นแล้วทุกคน ไปนู่นแล้วนะคะ ปีคำนน ปีคำนน โอเค อ้าวลอยเลย อธิษฐานหรือยัง อธิษฐานสาวๆอธิษฐานนะคะ เมื่อกี้เครื่องเต็มนะทุกคนไม่ได้ นี่นะคะ
เต็มหมด
นี่ไปโน่นละเต็มดับ อุตส่าห์เตรียมตัวมา
ใช่
คือแบบเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้นะ
แล้วก็อยู่ฝั่งหน้า
เดี๋ยวกะ
ที่ลอยถึงสามแล้วนั่น
<laughs> ไป
ลูกกับไปไปกะ
นี่สวย
ไปดีกว่านะ
และไปเลย สวยงาม
เอาตัว
อะไรลูก สกัดตั้งจักดิ
อยากเป็นน้ำชมวัดอะ อยากกดไลค์กับจำกวน
นี่ก็คือบรรยากาศลอยกระทงเชียงตุงนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ
เอานั่งขึ้นนี่ก่อน
<laughs> น้อง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ แบบลอยกระทงแบบงงๆเนาะแล้วก็พาไปชมลอยกระทงเชียงตุงนะคะ
โคตรตลกเลย
<laughs> โคตรตลกเลยนะคะทุกคนดูน้องใส่ชุดอย่างนี้ไปคนเดียว
อุตส่าห์แต่งตัวนะคะ
ใช่ค่ะอุตส่าห์แต่งตัว
แบบรีบลอยเลย
ใช่ค่ะรีบลอยแบบโอ้โห สนุกกันและสนุกกันมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย